ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ตอนนี้ก็สีดวงตาจ้า สวัสดีคุณครูงามเพ็ญน้องนันก็สวัสดีพี่ชายจอยชายอ่าคุณพยาวก็สวัสดีชายจอยถนนสายนี้สวัสดีคุณราตรีอยู่ในใจซ่า อ่าคุณแม่มดก็ทักทายจ้าทุกคนรอบห้องอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม <coughs> เริ่มเลิฟจ้า ให้นพดลก็สวัสดีคุณรัตนาพรครับอ่าคุณอย่างน้อยหนึ่งสวัสดี ถนนสายนี้ก็ สวัสดีคุณอ้อย คุณใบนาก็สวัสดีพี่แววค่ะชายจอยก็สวัสดีไม่ทันไปไม่ไปนอน คุณอาลีสวัสดีคุณวิไลคุณพิมพ์ก็สวัสดีพี่แววไอ้นพดลก็สวัสดีพี่วิไลครับพี่แววก็สวัสดีคุณนนท์ อาจารย์แคทก็สวัสดีนะครับพี่แววศิริลักษณ์ พี่แววศิริลักษณ์คลิป ขอโทษได้ขออนุญาตเอ่ยนามสละละ เราเก่งอีหลี คุณครูงามเพ็ญเพิ่นถามอยู่ในใจเสมอบ่ ใจอะไรครับอาจารย์ธนิชาก็ชวนลูกหลานมาเต้นด้วยค่ะอาจารย์ ขอโทษขออภัยนะครับเด้ออ่านในใจอภัยมันเด้อ เนี่ยได้บ่ทันเนาะคุณไม่ทันมาเยอะ ยามบ่ทันมันก็บ่ทันไหน คุณบ่ทันเข้ามาเลยโอ้ย ลุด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 มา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  อ่า ป้าเฮาหนีเที่ยว คุณหนูจ้าสิบสี่น้ำตาขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้ามาอีกสิบดวงแล้วขอบน้ำใจทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจบ่ทิมบ่ปะชายจอยก็อยู่ในใจเสมอฮู้บ่ครับผมท่าน สวัสดีนะคะคุณโดนคุณนนท์ก็สวัสดีนะคุณดนไอดนก็สวัสดีคุณแพรไม่ทันแล้วพี่มานะ คุณลตีก็ภาพชัดจ้าเสียงชัดจ้า คุณครูงามเพ็ญก็ได้ยินผมเบิ่งเวลาเวลาก็เด้อบานนี่ โอ้ห้าสิบแปดแล้วพี่น้องอีกสามสี่นาที อาจารย์แคทก็ ขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านขอให้ผ่านเร็วๆเด้อจ้าอาจารย์แคทก็โอ้โอ้กอดกอดอยู่ในใจเสมอ อ่าน เคลียร์แล้ว แต่ก็ใส่ยุดนตรีกันแต่ว่าดนตรีก็ทำเล่นเองนะ เล่นเองก็น่าจะ เพราะว่ามันเยอะจัง ชายจอยก็สวัสดีครับคุณอ้อยเพื่อนเวลาก็สวัสดีน้อง ต้อยธนิชาสวัสดีธนิชาเด้อถนนสายนี้ข้ามอีกแล้วชีวิตพิมพ์จนปวดมือ ขอบคุณ พี่อาลีก็สวัสดีป้านัทเดจ้าใจเหมือนเดิมครับขอบคุณมากมายครับคุณสีแพรก็สวัสดีจ้าพี่แววคุณสงกรานต์สวัสดีป้านัทนะคะ โอ้ย ขนาดเข้ามานี่ก็ยัง <coughs> บริวารใกล้เคียงนี่แหละ <laughs> อายอายบริวารด้านดวงตาจ้า อ่าคุณพยาวก็ทักทายจ้าไม่ทันแล้วน้องนนท์ก็สวัสดี ไม่ทันไม่ทันอาจารย์แคทก็สวัสดีคุณพยาวคุณแมวก็สวัสดีคุณพยนก็เสิร์ฟ องุ่นมารัวๆเลยจ้าเป็นสวนเลยปานัทก็สวัสดีคุณลาตีค่ะคุณลาตีก็สวัสดีคุณปรารถนาพี่อาลีก็สวัสดีคุณปรารถนา คุณทองดีก็สวัสดีค่ะแต่ คุณอยู่ในใจเสมอก็จุ๊บจุ๊บพี่แคทจ้า <coughs> ชายจอยก็หลับตาไว้ครับพี่ปิชาสาหัสมากนักแต่ครั้งนี้ขอยกไว้ก่อนถนนสายนี้ก็พี่ปีชา คุณต้อยก็สวัสดีคุณพยก็เฮาซาวเมียนกันมาสั่น เออ <coughs> คุณพิมพ์ก็มาเป็นสายฝนค่ะ คุณปรารถนาก็สวัสดีนะครับคุณพิมพ์พิมพ์งูบอกยังไม่เห็นเลยสันอยู่ในใจเสมอก็ใช่จอยละล่าหัวเราะ ยิงฟันมาครับผม <coughs> คุณไลก็สวัสดีครับพี่อาลีพี่อาลีก็สวัสดีคุณไลบุ้งหวายคุณไลบุ้งหวายก็สวัสดีนะครับคุณ สะออนนั่น จิ๊บ น้องจิ๊บนะป้าเราเก่งเก่งวันไหนจะขึ้นไลฟ์มารับน้องไปอ่านเด้อพี่พิชา <laughs> ไอ้นพดลก็สวัสดีพี่ต้อยครับ สีแพรเปียผมมายายไปดูคลิปน้ำตกธรรมชาติบำบัดมากครับสันรักสวัสดีชายจอยชายจอยก็กอดกอดพี่จี้ครับผม <coughs> พยายามตั้งใจอ่านเนาะบ่ทัน ขอโทษขออภัยเด้อครับอ่านบ่ทันถนนสายนี้ก็สวัสดีสวัสดีแม่มดลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง <laughs> คุณปรารถนาปังๆมากค่ะขอบคุณมากมายจ้า <coughs> เออมาแล้วตีลังกามาพี่แววครับอ่าคุณอาจารย์แคทก็ส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายจากน้องนันก็สวัสดีพี่แววถนนสายนี้สวัสดีพี่แวว คุณปรารถนาสวัสดีพี่แววสวัสดีจ้าคุณปรารถนาคุณครูลุงก็สวัสดีนะคะคุณไลล่าคนงามจ้า <coughs> อ่านไม่ทันอ่านบ่เก่งคือน้อง ขอโทษขออภัย <laughs> เขาบอกว่า ได้ยินไหมโอ้ยขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณมากมายจ้ามาแล้วสิบดวง คุณไลล่าไอ้นพดลก็สวัสดีพี่ต้อยครับ สีแพรเปียผมมายายไปดูคลิปน้ำตกธรรมชาติบำบัดมากครับสันจ้า คุณพยาสวัสดีค่ะคุณเกียงไกรคุณเกียงไกรก็สวัสดีรอบห้องครับผม <coughs> มีแต่ผู้น้ำใจงามทุกคนทุกท่านเด้อ พี่อาลีก็สวัสดีคุณกุ้งค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านคนทานอยู่ในใจเสมอบ่ <coughs> ใจอะไรครับอาจารย์ธนิชาก็ชวนลูกหลานมาเต้นด้วยค่ะอาจารย์ <laughs> ไปโอ้ย คุณพยาวก็กินน้ำก่อนปลาขาด <laughs> อย่าพิมพ์ยาวนะครับพี่พี่ถนนสายนี้ <laughs> มับมับมับไปแล้ว คุณพยาวก็สวัสดีอาจารย์แคทพี่วาศิลักษ์สวัสดีคุณพยาวด้วยจ้าเด้อ น้องนันก็ทักทายจ้า เบิ่งแยงหักแพงแบ่งปันกันคือเก้าครับคุณรัตนพรก็ทักทายสวัสดีจ้าป้านัทอ้อยก็สวัสดีคุณพิมพิมพ์ถนนสายนี้ก็จ๋าจ๋าจ๋าอ้ายน้องอยู่นี่ คุณรัตนพรก็ทักทายสวัสดีไอ้นพดลคุณ <coughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผม <coughs> เรื่องเต้นนี่ก็ขอยกไว้ก่อนคนสวย สวัสดีฮักแพงจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีงามๆจ้า พี่สาวคนสวย คุณสิแพรก็สวัสดีคุณใบนาดคุณสงกรานต์สวัสดีคุณใบนาดอาจารย์แคทสวัสดีคุณพะเยาเรือนคุณสงกรานต์สวัสดีคุณ พลมรคุณนพดลเนาะบ้านเนี่ย พี่อาลีก็ไม่ทันแล้วคุณนพดลก็รถก็ อยากกอดทุกคนแต่ระบบไม่เข้าใจแม่มดท่าน อ่าไม่เป็นไรจ้าเบาๆจ้าเปล่งเจ้าไปนี่นะ <coughs> ขอหนึ่งลูกจ้าคุณละตี คุณปรารถนาก็ทักทายนะคะคุณทองดี ใจเหมือนเดิมครับขอบคุณมากมายครับคุณสีแพรก็สวัสดีจ้าพี่แววคุณสงกรานต์สวัสดีป้านัทนะคะ โอ้ย <coughs> คุณทองดีก็สวัสดีคุณลายบุ้งหวายคุณรัตนพรก็คุณพยาวก็จับมือเดินไปพร้อมกันนะครับเป็นเพื่อนกันดัน แล้วไม่ได้เป็น วันเดียวเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกันตลอดเจ้าไปนี่นะ <coughs> ขอหนึ่งลูกจ้าคุณละตี คุณปรารถนาก็ทักทายนะคะคุณทองดี ทุกท่านก็คงรู้จักรสชาติมันอยู่แล้วครับผม ไม้เจริญปะ ถ้าผมมีหลายเครื่องแห้งติด ก็จะมีดำเครื่องดำใดแห้งลำบาก อ่าก็ขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านทุกท่านทุกคนเด้อครับผม <coughs> คุณปรารถนาก็สวัสดีคุณครูงามเพ็ญนะครับก็ขอบคุณคุณยะโฮเนาะ <coughs> ท่านเข้ามาครั้งแรกมาแจกดาวให้เลยขอบคุณมากมายครับผมใช้จอยตลอดไปนะครับเด้อเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแต่ตอนนี้ ไป สามวันนี้ก่อนครับผม ก็ มาดูได้จ้าหัวเราะน้ำตาแตกนะคุณปรารถนากับปังจนบินนาทีสุดท้ายก็สวัสดีสวัสดีแม่มดลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง <laughs> คุณปรารถนาปังปังมากค่ะขอบคุณมากมายจ้า <coughs> เออมาแล้วตีลังกามาทุกคนนะคะคุณสงกรานต์ไอ้นพดลก็ไม่ทันแล้วคุณปรารถนาก็คิดถึงคิดถึงพะเยาอ่าไอ้สวัสดีไอ้ปีชาฮักแพงสวัสดีจ้าสวัสดีงามๆจ้าน้องสาวอ้อยคนงามสู้ๆน้องสาวของพี่ให้หัวใจสีเขียวมาอาจารย์แคทก็สวัสดีนะคะชายจอยพอสำนึกกับพออ่านได้อยู่เนาะ <laughs> น้ำใจทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจบ่ทิ่มบ่ปะชายจอยก็อยู่ในใจเสมอฮู้บ่ครับผมว่าซั่นเนาะเวลาสำคัญเด้อพี่น้อง